คลินิกทันตกรรมเซนต์ปอน สาขาอุดรธานี สี่แยกสถานีรถไฟ ตรงข้ามตลาดปรีชา โทรศัพท์ 042 343 105 088 747 0369
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาอธิบายเกี่ยวกับคำว่ารากเทียมให้ฟังนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่ารากเทียมนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรและคืออะไรกันแน่นะคะ ขออธิบายว่าที่เรียกว่ารากเทียม เพราะว่า เมื่อฟันที่ถูกถอนไปเราก็ทำรากใหม่ขึ้นมาในกระดูก แล้วเราก็ทำครอบขึ้นมาเลยนะคะ โลหะตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีคือไม่เมื่อโดนเนื้อเยื่อต่างๆ รวมทั้งน้ำแล้วเนี่ยจะไม่ขึ้นสนิม ทางทันตกรรมก็เลยเอามาดัดแปลงทำเป็นรูปร่างคล้ายๆกับรากฟันเป็นกลมๆเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ ฝังเข้าไปในกระดูกขากรรไกรซึ่งมันก็จะกระดูกก็จะไม่ต่อต้าน จากนั้นก็จะสร้างครอบขึ้นมาบนรากตัวนั้น ดังนั้นลักษณะที่ในการทำแบบนี้เนี่ยจึงได้เรียกว่ารากเทียม ก็คือรากที่สร้างขึ้นเทียมขึ้นมา แต่ข้อดีอย่างที่เห็นนะคะ ตัวรากเทียมเนี่ยเมื่ออยู่ในกระดูกขากรรไกรแล้วขึ้นมาเป็นครอบฟันแล้วอย่างนี้เนี่ยจะมองไม่ออกเลยว่าเป็นรากเป็นฟันปลอมนะคะ จะคิดว่าเรามีฟันของเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือความสวยงามเนี่ยค่อนข้างสูง ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคนที่สูญเสียฟันไปและต้องการฟันมาทดแทนนะคะ เพราะสามารถที่จะให้ความรู้สึกตัวเราเองก็ให้ความรู้สึกว่าเหมือนกับเรามีฟันซี่ใหม่ขึ้นมา เป็นฟันที่คนทั่วไปก็ไม่ทราบว่าเป็นฟันเทียม และคิดว่าเป็นฟันจริงของเรานะคะ ก็ให้คำตอบทั้งในด้านความสวยงามและการใช้งาน
คลินิกทันตกรรมเซนต์ปอน สาขาอุดรธานี สี่แยกสถานีรถไฟ ตรงข้ามตลาดปรีชา โทรศัพท์ 042 343 105 088 747 0369
คลินิกทันตกรรมเซนต์ปอลรับสมัครผู้ช่วยทันตแพทย์ เพศหญิง อายุ 20-30 ปี วุฒิม.6 หรือเทียบเท่า ไม่จำเป็นต้องเคยเป็นผู้ช่วยทันตกรรมมาก่อน สนใจติดต่อได้ที่คลินิกทันตกรรมเซนต์ปอล โทร 042 343 105